สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการ Lifestyle by kctv กับดิฉันชัญญนุชสุรชัดนะคะ ห่วงเวลานี้นะคะเราก็คงอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องดูแลรักษาและป้องกันตัวเองนะคะให้ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะก็คิดว่าหลายๆท่านก็คงได้รับวัคซีนนะคะวัคซีนที่ดีที่สุดก็คือวัคซีนที่เราได้รับเร็วที่สุด ซึ่งในวันนี้นะคะหลายๆท่านมีคำถามหลายๆท่านมีความกลัวในการที่จะรับวัคซีนเรามีข้อมูลนะคะดีๆจากนายแพทย์ซึ่งเป็นระดับอาจารย์แพทย์จากสหรัฐอเมริกานะคะได้มาให้ความรู้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ สำหรับในอาทิตย์นี้นะคะมีข้อมูลนะคะความรู้จากนายแพทย์ซึ่งท่านเป็นอาจารย์แพทย์ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของโรคปอดและปลูกถ่ายปอด และวิกฤตบำบัดนะคะนายแพทย์ธานีธนิยวันนะคะซึ่งท่านบอกเอ่อจะพูดถึงในกรณีไหนบ้างที่ไม่ควรฉีดวัคซีนนะคะและทำไมฉีดวัคซีนแล้วจึงเสียชีวิตสาเหตุนะคะของการเสียชีวิตซึ่งมันอาจจะมีหลายๆสาเหตุวันนี้นะคะถือว่าท่าน ได้ถ่ายถ่ายทำคลิปนะคะให้ความรู้สำหรับ ในห้วงเวลาที่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็มีความวิตกกังวลนะคะเดี๋ยวเราวันนี้นะคะเราจะไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีครับ มีคำถามจากหลายๆท่านนะครับว่าเรามีโรคประจำตัวแต่ละอย่างเนี่ยหรือว่าเราทานยาบางอย่างอยู่นะครับจะฉีดวัคซีนได้หรือเปล่าแล้วก็มีกรณีไหนบ้างซึ่งเราไม่สามารถฉีดวัคซีนได้นะครับ ก็ตรงนี้ผมเห็นถามเข้ามาในคอมเมนต์ค่อนข้างจะเยอะนะครับเราก็คาดว่าในอนาคตผมคงจะตอบทุกท่านไม่ทันนะครับเนื่องจากว่า ผมต้องทำงานแล้วก็อยู่เวรค่อนข้างจะเยอะในช่วงนี้นะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาเล่าเรื่องนี้กันนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับคนที่ไม่ควรฉีดวัคซีนนะครับจริงๆเนี่ยมีหลักๆแค่ข้อเดียวเลยก็คือว่าเราแพ้วัคซีนตัวนั้นนะครับ คือถ้าเราเคยแพ้วัคซีนชนิดอื่นๆมาก่อนเนี่ยจริงๆไม่มีข้อห้ามในการฉีดวัคซีนโควิดสักตัวเลยนะครับ ถ้าเราฉีดวัคซีนของโควิดเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นสองเข็มนะครับก็ยกเว้นของ Johnson and Johnson ซึ่งเป็นเข็มเดียวนะครับวัคซีนตัวอื่นเนี่ยจะเป็นสองเข็มหมดในปัจจุบันนี้นะฮะทีนี้ถ้าเราฉีดเข็มแรกแล้วมีอาการแพ้รุนแรงที่เรียกว่า anaphylaxis นะครับซึ่งอาการก็คือ เราอาจจะมีอาการหายใจไม่ได้เหนื่อยหอบแน่นหน้าอกนะครับ ความดันตกนะฮะหน้ามืดนะครับพวกนี้หัวใจจะเต้นเร็วนะครับแตกต่างจากอาการที่มีรายงานทางทีวีที่เราเห็นนะครับก็คืออาการที่คนไข้หน้ามืดเป็นลมแล้วหัวใจเนี่ยเต้นช้านะครับ anaphylaxis นี่มันจะเต้นเร็วแต่ว่าถ้าเป็นอีกภาวะหนึ่งซึ่งเป็นภาวะเป็นลมธรรมดาหรือที่เราเรียกว่า vasovagal syncope เนี่ยคือพวกนี้หัวใจมันจะเต้นช้านะครับพวกนั้นไม่มีอันตรายใดๆก็เหมือนคนที่ไปเจาะเลือดแล้วก็เป็นลมธรรมดาทั่วไปนะฮะให้นอนลงนะครับพักสักพักก็จะหายแต่ว่าถ้าเป็น anaphylaxis เนี่ยคือจะรุนแรงหายใจไม่ออกนะครับความดันตกนะครับ พวกนี้จำเป็นจะต้องให้ยา ฉับพลันนะครับอาการพวกนี้ส่วนมากก็จะเกิดในประมาณสามสิบนาทีนับตั้งแต่ที่เราฉีดวัคซีนเข้าไปนะครับนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราจึงต้องนั่งรอสามสิบนาทีนะครับในหลังจากการฉีดวัคซีน มี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดอาการแพ้ก็จะเกิดในสามสิบนาทีนี้นะครับมีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ไปเกิดนอกเหนือจากนี้นะครับซึ่งส่วนใหญ่ที่ไม่ได้เกิดในเก้าสิบ ในในสามสิบนาทีเนี่ยก็จะเกิดในช่วงวันแรกนะครับจะไม่เกินวันแรกซะส่วนใหญ่นะครับเลยจากนั้นไปเนี่ยถ้ามีอาการส่วนมาก โดยมากเราจะไม่คิดว่ามันจะเป็นจากตัววัคซีนที่แพ้นะครับ นั้นตรงนี้จึงเป็นข้อห้ามข้อเดียวเลยถ้าเราฉีดตัวหนึ่งแล้วเรามีอาการหลังจากเข็มแรกเนี่ย เข็มที่สองจะต้องไปฉีดตัวอื่นนะครับเราไม่สามารถฉีดตัวเดิมได้เนื่องจากว่าอาการแพ้แบบ anaphylaxis มันจะรุนแรงขึ้นในเข็มที่สองนะครับวิธีการแก้ anaphylaxis เนี่ยก็คือศูนย์ที่ฉีดวัคซีนก็จะมียาอยู่แล้วนะครับเป็นยาชื่ออะดรีนาลีนหรือว่าเอพิเนฟรินนะครับ ตัวนี้เป็นยาฉีดเข้ากล้ามนะครับซึ่งปกติเราจะฉีดเข้ากล้ามขานะครับ อันนี้ง่ายมากเข็มเดียวแล้วก็รับการรักษาไว้ในโรงพยาบาลดูแลต่อได้นะครับตรงนี้ก็รักษาไม่ยากแล้วก็ทุกๆที่เนี่ยมันสามารถให้การรักษาแบบนี้ได้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็มีกรณีอื่นๆนะครับซึ่งสอบถามกันเข้ามานะครับว่ามีโรคประจำตัวเช่นทานยาสลายลิ่มเลือดอยู่รับประทานยาละลายลิ่มเลือดยา ต้านเกล็ดเลือดเนี่ยสามารถฉีดวัคซีนได้ไหมคำตอบก็คือฉีดได้และไม่จำเป็นจะต้องไปตรวจเลือดแต่อย่างใดก่อนที่เราจะทำการฉีดวัคซีนนะครับแล้วถ้าเราทานยาไม่ว่าตัวไหนเนี่ยไม่มีความจำเป็นจะต้องหยุดนะครับก่อนที่เราจะไปฉีดวัคซีนนะครับคนที่มีภาวะเกล็ดเลือดต่ำหรือว่าทานยาต้านเกล็ดเลือดหรือยายาละลายลิ่มเลือดอยู่เนี่ยเวลาที่เราฉีดวัคซีนมีข้อแนะนำอย่างหนึ่งก็คือว่าเราควรจะกดบริเวณที่เราฉีดวัคซีนไว้สักประมาณห้านาทีนะฮะเพราะว่าพวกนี้เนี่ยจะลดอาการช้ำหรือว่าอาการที่มีเลือดออกใกล้ๆบริเวณที่ฉีดวัคซีนได้ค่อนข้างจะดีนะครับถ้าเราไม่กดเนี่ยบางทีอาจจะกลายเป็นก้อนเลือดอยู่ใต้นั้นก็ได้นะครับถ้าเรากดไว้เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะไม่มีปัญหานะฮะ ข้อต่อไปก็คือ คนที่ มีอาการบางอย่างนะครับยังไม่ควรฉีดวัคซีนเช่นถ้าเรามีไข้อยู่นะครับหรือว่าเรากำลังมีผื่นแพ้หรือแพ้อะไรสักอย่างอยู่หรือมีโรคประจำตัวที่ยังควบคุมไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นไทรอยด์เป็นพิษที่ยังควบคุมไม่ได้นะครับโรคหัวใจที่กำลังเป็นหนักๆเราก็คุมคุมอาการไม่ได้พวกนี้หรือว่าคนไข้ที่รับการรักษาไว้ในโรงพยาบาลด้วยอาการต่างๆที่ต้องเข้าไปนอนโรงพยาบาลพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะต้อง เอ่อเราจะพิจารณาเป็นรายๆไปนะครับแต่โดยทั่วๆไปเนี่ยเราจะไม่ให้วัคซีนในขณะที่มีอาการดังกล่าวก็คือมีไข้สูงนะครับโดยที่เราไม่ทราบสาเหตุหรือเราทราบสาเหตุก็ตามนะครับจำเป็นต้องรักษาตรงนี้ให้ดีก่อนนะครับ คนที่มีอาการผื่นแพ้ต่างๆควรจะให้หายซะก่อนนะครับหรือว่าคนที่มีโรคประจำตัวที่จำเป็นต้องรับแอดมิดไว้ในโรงพยาบาลแล้วอาการมันหนักในช่วงนั้นนะครับอาจจะต้องเลี่ยงวัคซีนไปก่อนเหตุผลที่เราต้องทำเช่นนี้ไม่ใช่เพราะว่าเรากลัวจะมีปัญหานะครับแต่เรากลัวว่าถ้าเรามีผลข้างเคียงขึ้นมาเนี่ยเราจะแยกไม่ได้ว่ามันเป็นจากโรคที่คุณเป็นอยู่ก่อนนะครับหรือว่าเป็นเป็นจากตัววัคซีนกันแน่นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะพิจารณาเป็นรายๆไปเราก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ เอ่อต่อมาคือมีเรื่องที่ถามเข้ามาก็คือเรื่องของกาแฟนะครับว่าห้ามจริงหรือเปล่านะครับกาแฟเนี่ยจริงๆเขาก็ไม่ให้กินเพราะว่าเขาจะป้องกันว่าถ้าเราฉีดวัคซีนแล้วมีการหัวใจที่มันเต้นเร็วขึ้นมาเนี่ยต้องการแยกให้ได้ว่าตกลงมันเป็นจากวัคซีนจริงหรือเปล่านะครับถ้าเราทานกาแฟเนี่ยหัวใจเราอาจจะเต้นเร็วได้จากตัวคาเฟอีนที่อยู่ข้างในนะครับเอ่ออันนี้ก็นับไปถึงคาเฟอีนจากอย่างอื่นด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นชาเขียวชาชนิดต่างๆหรือว่าน้ำอัดลมซึ่งมีคาเฟอีนนะครับพวกนี้ก็จะทำให้หัวใจเราเต้นเร็วได้ซึ่งบางครั้งเนี่ยจะแยกลำบากจากว่าหัวใจเต้นเร็วเนี่ยเป็นจากตัววัคซีนเองหรือเป็นจากตัวคาเฟอีนที่เรารับประทานเข้าไปนะครับ อย่างไรก็ตามสำหรับคนที่รับประทานกาแฟชาเป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปหยุดแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากว่าถ้าเรารับประทานเป็นประจำเนี่ยทั่วไปหัวใจของเราจะไม่มีการตอบสนองในทางที่เกิดหัวใจเต้นเร็วต่อการกินสารคาเฟอีนในปริมาณที่เราเคยกินอยู่ปกติอยู่แล้วนะครับดังนั้นตรงนี้ไม่มีความจำเป็นหรือว่าต้องไปหยุดหรือต้องงดหลังจากที่เราฉีดวัคซีนนะครับ เอ่อต่อไปก็คือ มี คนอาจจะได้ข่าวนะครับในช่วงที่มีวัคซีน roll out ที่อเมริกาครั้งแรกนะครับก็คือมีการฉีดวัคซีนของไฟเซอร์แล้วโมเดอร์นาให้กับ กลุ่มคนสูงอายุใน nursing home นะครับแล้วก็มีรายงานการเสียชีวิตออกมาอ่าตรงนี้ เรายังไม่แน่ใจว่าเขาเสียชีวิตจากอะไรนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นจากโรคประจำตัวของคนไข้เองดังนั้นจึงมีคำแนะนำออกมาว่าถ้าเกิดว่าคนที่อายุมากๆมีโรคประจำตัวเยอะมากๆแล้วติดเตียงนะครับเอ่ออาการก็คืออ่อนแอมากๆโดยที่เราคาดว่าจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกินช่วงประมาณสามเดือนข้างหน้าเนี่ย ให้เราพิจารณาให้หนักนะครับว่าเราจะฉีดวัคซีนดีหรือไม่ดีเพราะว่าบางครั้งฉีดไปแล้วมันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรแล้วว่าแล้วก็อาการข้างเคียงยกตัวอย่างเช่นมีไข้เพลียปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับ เพลียพวกนี้ก็จะทำให้คนไข้ไม่สามารถดื่มน้ำหรือรับประทานอาหารได้เพราะว่าร่างกายอ่อนแอเป็นทุนเดิมอยู่แล้วพอมีผลข้างเคียงจากวัคซีนตัวนี้ซึ่งในคนที่อายุน้อยเนี่ยจะไม่มีปัญหากับตรงนี้นะครับถึงจะมีอาการก็สามารถทนได้นะครับแต่ในคนที่อายุเยอะมากๆแล้วก็อ่อนแอมากๆนะครับถ้ามีอาการพวกนี้ก็อาจจะทำให้เขาไม่ไม่สามารถรับประทานอาหารรับประทานน้ำได้เพียงพอก็เกิดปัญหาแทรกซ้อนอย่างอื่นตามมานะครับตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่ ออกมาเตือนนะครับว่าควรจะระวังในคนกลุ่มนี้ไว้ด้วยแต่ก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามในการฉีดวัคซีนนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องเฝ้าระวังเท่านั้นเองนะครับ ต่อมาก็คือเอ่อถ้าเราทานยากดภูมิต้านทานอยู่นะครับเราจะทำยังไงบ้างนะฮะ คือปัจจุบันเนี่ยเราทราบว่าคนที่มีภูมิต้านทานต่ำนะครับยกตัวอย่างเช่นคนที่จำเป็นจะต้องได้รับยากดภูมินะครับมีโรค เอส แอล อี เอ่อโรครูมาตอยด์นะครับหรือปลูกถ่ายอวัยวะที่ต้องได้รับยากดภูมิต่างๆเนี่ยจะมีการตอบสนองต่อวัคซีนได้ไม่ค่อยดีเท่ากับคนที่มีภูมิต้านทานปกตินะครับหรือคนที่มีโรค เอช ไอ วี ที่ค่า ซี ดี โฟร์ เนี่ยต่ำมากๆก็คือต่ำกว่าสองร้อยเนี่ยอาจจะมีการตอบสนองต่อวัคซีนที่ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ในปัจจุบันนี้ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ข้อห้ามแต่อย่างใดในการฉีดวัคซีนนะครับข้อห้ามที่ปกติเรากังวลในกรณีกลุ่มนี้ก็คือวัคซีนเชื้อเป็นนะครับเพราะว่าเชื้อเป็นเนี่ยเข้าไปอยู่ในคนที่ภูมิต้านทานต่ำอยู่เนี่ยมันจะสามารถแบ่งตัวแล้วเกิดเป็นโรคขึ้นมาได้นะครับ อย่างไรก็ตามวัคซีนโควิดทุกตัวเนี่ยไม่มีตัวไหนเลยเป็นเชื้อเป็นนะครับ ทุกตัวไม่สามารถแบ่งตัวได้เมื่อเข้าไปในร่างกายดังนั้นจึงไม่มีตัวไหนเลยที่เป็นข้อห้ามในคนไข้กลุ่มนี้นะครับเพียงแต่ว่าการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่านะครับ เอ่ออย่างไรก็ตามขณะนี้ก็มีการศึกษานะครับอยู่ในอยู่ในขั้นตอนการศึกษาว่าการลดยากดภูมิหรือว่าการหยุดยากดภูมิบางตัวเนี่ยก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนเนี่ย จะช่วยให้การตอบสนองต่อวัคซีนดีขึ้นหรือเปล่านะครับ คือทางทฤษฎีเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะครับแต่ว่าก็ต้องชั่งน้ำหนักด้วยว่าท่านสามารถหยุดการกินยาพวกนั้นได้หรือเปล่านะครับการหยุดการกินยาหรือว่าการลดขนาดก็อาจจะทำให้ตัวโรคที่ที่เป็นอยู่เนี่ยกำเริบขึ้นมาได้นะครับซึ่งก็เป็นอันตรายนะครับ ดังนั้นจึงต้องเป็นการปรึกษาแพทย์เป็นรายๆไปนะครับว่าสามารถทำเช่นนั้นได้หรือเปล่านะฮะ สำหรับกรณีเคสปลูกถ่ายปอดของผมเนี่ยที่ผมดูแลอยู่ผมก็จะพิจารณาดูว่าคนไข้ไม่มีปัญหานะครับในแง่ของการต่อต้านปอดแล้วก็อาการคงที่มาเป็นเวลานานผมอาจจะให้หยุดยาบางตัวนะครับก่อนที่จะไปฉีดแล้วก็พอฉีดแล้วหลังจากนั้นเราค่อยให้ยากลับเข้าไปใหม่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งซึ่งต้องรอการศึกษาต่อไปนะฮะยังไม่เป็นคำแนะนำที่ชัดเจนนะครับถ้าจะทำก็ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนว่าเราสามารถทำได้ไหมและการหยุดไปแล้วเนี่ยจะมีอันตรายต่อโรคของที่เราเป็นอยู่เดิมหรือเปล่านะครับ เอ่อ นอกเหนือจากนั้นมี คนถามเกี่ยวข้องกับโรคเลือดเอ่อต่างๆเช่นโรค จี ซิก พี ดี นะครับหรือว่าแพ้วัคซีนหลายๆตัวหรือว่าแพ้ยาซัลฟาแพ้ยาเพนิซิลลิน แพ้ยาอะไรก็แล้วแต่ต่างๆนานานะครับหรือว่ามี โรคหลอดเลือดสมองอุดตันเคยเป็นอัมพฤกษ์ก่อนนะครับมีโรคหัวใจเคยทำบายพาสทำสเตนต์ไปนะครับ หรือว่า บางคน มีทานยาบางอย่างอยู่จำเป็นต้องหยุดหรืออะไรอย่างนี้ทั้งหมดหรือเปล่านะครับทั้งหมดที่ผมกล่าวมาเนี่ยคือไม่มีข้อไหนเป็นข้อห้ามในการฉีดวัคซีนเลยนะครับสามารถฉีดได้ทุกกรณีไม่จำเป็นต้องหยุดยาไม่จำเป็นต้องทำอะไรเป็นพิเศษนะครับ อย่างไรก็ตามก่อนที่เราจะไปฉีดวัคซีนเนี่ยเนื่องจากว่ามีเคสบางเคสที่มีความกังวลและความกลัวมากนะฮะเวลาไปฉีดเนี่ยอาจจะมีอาการเป็นลมได้ก็คล้ายๆกับเวลาที่เราไปเจาะเลือดหรือว่าการที่เราไปบริจาคเลือดแล้วเราเป็นลมขึ้นมานะครับเพราะว่าพวกนี้แน่นอนว่าถ้ามีอาการเหล่านี้ขึ้นมาทุกๆคนจะต้องตกใจถูกไหมฮะแล้วถ้ามันออกมาในข่าวก็ทุกคนก็จะต้องตกใจเช่นกันเพราะคิดว่าน่าคืออาการข้างเคียงของวัคซีนซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะฮะมันเป็นอาการที่เรียกว่า vasovagal syncope ก็คือเป็นการเป็นลมปกติพวกนี้ไม่อันตรายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่อาการมันจะดูน่ากลัวเช่นว่าอยู่ๆก็หน้าซีดไปเลยนะครับแล้วก็หมดสติไปหรือว่าล้มลงทันทีนะฮะหรือบางคนมากกว่านั้นคืออาการจะคล้ายกับชักมีอาการกระตุกนะครับเกร็งได้แต่พวกนี้เนี่ยมันเป็นชั่วคราวแล้วมันก็หายแล้วไม่มีผลข้างเคียงอะไรระยะยาวแต่อย่างใดนะครับอันนี้เป็นที่รู้จักทางการแพทย์ดีอยู่แล้วนะครับ การป้องกันภาวะนี้เนี่ยทำได้อย่างไรบ้างนะครับคืออันแรกเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ แล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอรับประทานอาหารให้เพียงพอก่อนที่เราจะไปอย่าปล่อยให้ท้องว่างอย่าปล่อยให้เราขาดน้ำหรือว่าเราพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วไปฉีดวัคซีนในวันถัดไปโอกาสที่เราจะมีอาการเป็นลมเนี่ยจะสูงขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในคนที่ มีโรคโลหิตจางเช่นเป็นประจำเดือนอยู่เก่านะครับหรือว่ากำลังมีประจำเดือนเนี่ยพวกนี้จะเป็นลมง่ายกว่าคนทั่วๆไปนะครับดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องปฏิบัติตัวให้ถูกต้องนะฮะหรือบางคนที่ เพิ่งเข้ากะมาใหม่ๆแล้วก็จะไปฉีดวันพรุ่งนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับดื่มน้ำให้เพียงพอแล้วไปฉีดเพราะว่าคนพวกนี้ก็เป็นลมง่าย หรือว่าคนที่มีความกังวลเป็นทุนเดิมง่ายๆอยู่แล้วนะครับเป็นโรควิตกกังวลนะฮะหรือว่าเจออะไรนิดนึงเรากลัวนะครับกลัวเข็มอย่างนี้เป็นต้นนะครับคนพวกนี้ก็จะเป็นลมง่ายกว่านะครับ แต่ไม่ได้เป็นข้อห้ามในการฉีดวัคซีนนะครับแต่ว่าจำเป็นจะต้อง ดูแลตัวเองพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงคาเฟอีนถ้าท่านไม่ได้ทานมันอยู่เป็นประจำนะครับก่อนที่เราจะไปฉีดวัคซีนนะฮะ ก็หวังว่าตรงนี้คงจะตอบคำถามของหลายๆคนได้นะครับ แล้วคงเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ ลองมาฟังแล้วก็แชร์ดูนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะและนี่คือข้อมูลนะคะข้อแนะนำดีๆจากนายแพทย์ที่เป็นอาจารย์แพทย์นะคะจากประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งท่านทำคลิปที่ถือว่ามีประโยชน์มากๆแล้วก็ ฟังแล้วเข้าใจง่ายนะคะสำหรับท่านที่กำลังคิดว่าเราจะ ควรที่จะฉีดวัคซีนหรือว่าฉีดแล้วเรามีความกลัวมีความเสี่ยงนะคะเราก็สามารถรับชมคลิปนี้แล้วก็ ไปตัดสินใจดูนะคะว่าเราควรที่จะฉีดหรือไม่ฉีดเช่นไรแต่สิ่งที่สำคัญก็อยากให้ทุกท่านนะคะตอนนี้วัคซีนของเราก็คือทางรัฐบาลก็ได้นำเข้ามาให้ทุกท่านสามารถฉีดเพื่อป้องกันก็อยากให้ทุกท่านได้ฉีดนะคะซึ่งเชื่อว่า ผู้ที่เกิด การเสียชีวิตนะคะหรือผู้ที่มีผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นก็น้อยกว่านะคะน้อยกว่าความปลอดภัยที่เราได้รับนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้นะคะสถานการณ์ของเราเริ่มดีขึ้นนะคะประเทศไทยของเราเริ่มดีขึ้นจากการที่เราได้รับวัคซีนนะคะเชื่อว่าอีกไม่นานนะอีกไม่กี่เดือนถ้าเราทุกคนได้รับวัคซีนก็คงจะสามารถทำให้เราได้สามารถที่จะมาดำเนินชีวิตได้แบบปกติสุขเช่นเดิมนะคะก็อยากให้เป็นเช่นนั้น นี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์เกี่ยวกับการป้องกันดูแลโควิดนะคะให้ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะคือเป็นความรู้ที่อยากจะให้ทุกท่านวันนี้ได้บางคนยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือบางคนที่ลงทะเบียนแล้วนะคะยังไม่ได้ฉีดจะได้ ประกอบการตัดสินใจนั่นเอง